มาแมตช์ตามคำขอวันนี้นะครับ ย้อนไปสู่ WrestleMania ครั้งที่ สาม นะครับ เป็นหนึ่งในคู่เอกในตำนานเลยนะครับ ก็คือป๋า Hulk Hogan นะครับ วันนี้เราเลือกใช้เป็นเวอร์ชั่นปี สองพันสอง นะ ปะทะกับ Andre the Giant ครับ แล้วก็เรารับบทเป็น Andre the Giant นะครับวันนี้ ความจริงแมตช์นี้มีใน showcase ด้วยนะครับ แต่ว่าเราเล่นจบไปแล้วนะ วันนี้เราก็จะมารังสรรค์เวอร์ชั่นใหม่นะครับ เราจัดให้เป็นการปล้ำแบบไม่มีกฎกติกานะครับ ชิงแชมป์ World Heavyweight ปี แปดเจ็ด ด้วยนะ
Hungry young
มาวันนี้ดูดีครับว่าเราจะสร้างแมตช์ออกมาให้เป็นประวัติศาสตร์อีกครั้งหรือเปล่า มา โอ้โหกรรมการตัวนิดเดียวนี่กระแทกเลย
Anything goes in this wild, no-holds-barred match.
วิ่งมาทำไมพี่
It is going to be brutal, Michael.
อ่ะพอๆกับฮองโฮแกนครับ
I can tell that both competitors will take full advantage of the lawlessness this match provides.
แต่ ว่า กรรมการตัวจิ๋วมาก เมื่อกี้ เอาโดนจะจับไม่ได้ ผลักกระทืบ
Ooh.
ทิ้ง ศอกหลบ
He's got the answer to that one.
ได้ ครับ action อังเดรก็จะช้าๆหน่อยนะ นี่ต่อย
Contact.
ต่อย
Oh, man.
เน้นๆ จับ headbutt หัวไหล่ อีกที
Oh, headbutt right to the shoulder.
อืม
That's using your noggin.
มาเราไปเอาอาวุธกันดีกว่า
And some say the only limit in a no D Q is your own imagination.
Right.
อ่ะ จัดมาครับโต๊ะ
So Saxton didn't stand a chance. For everyone else, though, the sky is the limit.
อาวุธก็คละค ละกันไปนะ
Anything you wish you could do to get a win,
กลางไว้ก่อน
you could probably arrange it.
กลางรอออกได้ไหม
So my advice is to hold nothing back.
วิ่งไล่ วิ่งไล่ ไม่ทันไม่ทัน
Quick return to the ring.
มา ออกคนดูโห่ใครครับ เสียงเหมือนโห่
Ooh.
น่าจะโห่อังเดรมั้ง ตัวร้าย
Looking a little overwhelmed by his opponent.
อ่ะกระแทกไม่ได้
And Andre just overwhelmed him with that physical offense.
Andre scaling the turnbuckles?
ขอขึ้นเชือกหน่อย
From way up
กระโดดทุบ
handle connects.
เน้นๆ เวทีเพิ่งพังนะ
Heads out, and he has all the time he wants.
อ่ะลงมาแล้วครับ เราเอาโต๊ะมาต่อ
W W E Universe on the tables.
เอาโดนต่อย
Well,
นี่จับไม่ได้สักที
they've got tables.
เล่นงานต่อครับ นี่สับหัว
Andre just continues to mount the offense.
รู้จักหรือเปล่าคาราเต้
Andre's being a dominant force.
นี่มันคาราเต้สายโคตรดำ หลบได้ครับ ม้วนกลับจับยกขึ้น
Uh-oh, got snatched up here.
ยกขึ้นมา
Uh-oh, this is gonna be ugly, guys.
แล้วก็เอาไป
Look out!
อัดกับที่กั้นคน ดู
Driven into the barricade, spine first.
เนี่ยเกมน่าจะ ทำให้ ที่กั้นคนดูมัน
I don't know what they're looking for here.
ทะลุได้นะ
What
บันไดครับ
are they going to do with
เล่นของแปลกๆกันดีกว่า ให้มันต่างจากรุ่นครับซูเปอร์เฮฟวีเวทอย่าง
Like,
เรา
running into you.
บันได บันได โยนบันไดใส่วิ่งมาทำไมพี่
Jeez, that's gotta hurt.
พี่หนวด ลากคอ เล่นงานต่อครับ เหวี่ยง อัดกับที่กั้นคนดู
Oh, man, meeting the barricade.
อีกที อย่ามายุ่งกับการจัดสรรอาวุธ อ้าว หยิบดิ โยนซะอีกอ้าวโฮแกนรับได้ครับ
Things into the ring.
อ้าวรับระวัง
And what's he looking for here?
เอาไหม เอาครับ โฮแกนไปเอาอาวุธมาบ้าง
I hate to end up on his back.
กลางรอเลย เฮ้ย
Open side right now.
โฮแกนเอาประตูมาครับ นี่
Ouch.
ทุบ หลัง
Mercy being shown to Hogan here.
เอาประตูมันก็ดีเลย
Carved and dissected.
ใช้งาน กระแทก
God.
อุ้ยกระแทกทีล้าวเลยเหรอ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปพิง เออพิงพิง วิ่งเข้าไปอัด
Into the elbow finds the mark.
อืมกระทืบ
Pounding the
เอาโดนถีบสกัด
big reversal from the Hulkster.
โฮแกนยังแทบจะยังไม่ได้ตอบโต้เข้าเชือกครับไม่ได้
Bringing the arm.
reverse ได้ครับสวน
Right hand.
เสียบเข้าล็อก ยกขึ้น
Bad predicament.
มาโต๊ะไหนดีโต๊ะข้างล่างไหมอ้าวอ้าวผิดครับ เฮ้ยกดผิดกดผิด
Man, taking it to the trachea. The Giant is leaving no breathing room here.
อ่ะขอแบกอีกที
Dominant force.
มาเอาโดนเสยครับ back body drop โอ้โห
Managing to get some control back now.
มันยิ่งกว่าจับสแล ม
Could be a chance for Hulk to change the complexion of this match.
อันนี้ยกข้ามหัวเลย เฮ้ยเกรงใจน้ำหนักหน่อยเหวี่ยงตกเวทีไปก่อนนี่กระทืบกระทืบไม่ยอม
Andre setting his sights and
หนูไม่ยอม เออจะมาเสยได้ไงเก้าอี้มา
Outside the ring now.
Plan here.
ห้องติดตันครับ
And we know when he has a chair in hand, things get messy in a hurry.
กรรมการ เอาเก้าอี้ไปกิน
Place there. The ref's gotta be better than that.
บันไดครับ เรายังต้องใช้บันได
He's taking this to the floor now.
วันนี้เราจะโชว์ ผาดโผน
Back to it, returning to the ring.
เราจะเป็นคน super big คนแรกที่โชว์ผาดโผน เอ้า
The end is looming now.
โคสไลน์แต่เก้าอี้ เกาะบนหัวเฉย
Needs to give himself some room to regroup
เก้าอี้ใช่ไหมชอบไหมชอบไหมแตกแล้วครับ
fast.
In the
ฮองโฮเกน ต
Now a big swing of momentum against Hogan.
ี นี่คนดูเขาขอมา เอ้ากระแทกยังทันครับ
Shoulder tackle.
ฮองโฮเกนฟื้นขึ้นโคตรไว โดนเหวี่ยงอัดนี่ทำอะไร
Corner.
This.
วิ่งเข้าไป เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Kick to the face.
เออกระแทกเมื่อกี้กระแทกลม นี่ต้องกระแทกอย่างนี้ บันไดมา
Here's the setup.
เอายังไม่นอนครับ ยังไม่นอน ไปประตูดีกว่าประตู
Sharp elbows to the body, looking to fight his way out.
เอาโดนศอกครับ ไปไม่ถึงประตู โอ้โห
Shoulder tackle.
กระแทกครับห้องวิ่งมาเล่นงานยากนะ เราตัวใหญ่
Table behind him now, not where you want to be.
เอาไปอัด ครับ อัดแล้วก็วิ่งเข้าไปเสียบนี่ เอาห้องเอาฟื้นขึ้นโคตรไว เฮ้ย แกจะฟื้นไวเกินไปละ
Andre getting his know
มา จับ
who's in charge.
เหวี่ยงทุ่มเข้ามาข้างใน
With one hand.
ทุบ
Vicious right forearm.
เฮ้ยมัน เอะอะลุกเอะอะลุก ขอทำให้ตายหน่อย เอาโดนจอเบเกอร์
Somebody turned it into a jawbreaker.
สวน โฮแกนเหวี่ยงเข้าเชือกครับ กระโดดไม่ได
Cinching in the arm wringer, but
้ อืมเจอสวนกลับวิ่งเข้าไปกระแทกอีกที
ooh, wasn't expecting that.
มา signature เอาทิ้งขาผิด
That around.
โฮแกนหลบได้ครับ โดนเอาหน้ากระแทกเข่า อ่ะเล่นงานต่อครับลากคอขึ้นมาถีบไม่โดน
Able to evade.
ฝั่งนี้เอาปั๊มไม่โดนอีกโอ้โหอุตส่าห์ขู่
Lights out. D D T connects.
โดน ดี ดีที
Andre might never have experienced a blow like that one.
โฮแกนไปเอาเก้าอี้ มา
And that was Hulk's
ตีไม่ได้
all that.
นี่กระแทกยังทัน มา เอาโฮเกนลุกขึ้นมาโคตรไว
Climb, go for it, climb. Climbing the ladder now. Don't do
กระโดดทุบก่อน
a dive from that height
เออ จะลุกขึ้นมาไหมอ่ะจัดท่าไม่ตายให้เลยแล้วกัน
ended in
Andre the Giant.
ทิ้งศอกครับนี่ท่าไม่ตายยุคโบราณต้องแบบง่ายๆอย่าง
Side.
That finish Hulk off.
นี้ เอาขึ้นดิเฮ้ย ขึ้นบันได อ้าวขึ้นบันไดไม่ได้ เออ มันติดไปครับ มาโต๊ะก็ได้เอาโต๊ะก่อน โต๊ะมากลาง เอาขาโต๊ะพับ เหวี่ยงเข้าเชือก เฮ้ยไม่ได้ครับ
He's returning fire.
ยังบล็อกได้อยู่ close line เน้นๆมาเรายังต้องการโต๊ะ
Plants him.
ต้องการโต๊ะเอากลางไว้ตรงนี้แล้วกัน
He's setting this table up, and
มา
someone's about to have a really bad night.
แกพี่ นวด ลากเอาโดนศอกครับ โดนโฮแกน
Using the elbow to escape the attack.
ศอก กระแทก แล้วก็เวียงอังเดรไปอัดกับโต๊ะเฮ้ย ไม่ได
Giant answers back.
้ แกนั่นแหละต้องไปอยู่กับโต๊ะ ลากไปอีกทีนึง มา นอน
Setting them up on the table.
นอนให้สบาย
This could change the whole match.
มาครับได้เวลาโชว์กายกรรม
The ladder we go.
ผาดโผน
Get up that ladder, guys.
ที่หวาดเสียวที่สุดกระโดดทิ้งศอกไปโอ้โห
No way.
น้ำหนักกี่ร้อยปอนด์วะน่ะ
That was as insane as it gets.
คนดูชอบใจ คนดูชอบใจก็เป็นกำไรของนักมวยปล้ำ
He leaves the ring, and there's no countouts in this one.
เอา โต๊ะหมดครับเออฝั่งนี้ยังไม่ได้ใช้
He just dialed this up to eleven by introducing the barbed wire.
ข้างล่างไม่ได้ใช้ ตีก่อน
Barbed wire straight to the dome.
อืม เพียง ไป
Andre just continues to mount the offense.
อ่ะลุกขึ้นมา
Andre's being a dominant force.
ฉันจะฟาดหัวแก
We have seen the will to win from these men.
นี่เหมือน ที่นี้เอ้าโดน
Not an ounce of quit in them.
สวนกลับ ได้ครับ เมื่อกี้โฮแกนมัน หลบ
Regained power has switched hands multiple times.
เบี่ยงเข้าเชือกกัน แล้ว จะทำอะไรไม่ได้ หรอกพี่
It's been a seesaw battle at times.
อืม เอะอะเวียงเอะอะเวียงนะมา จับ ยกขึ้นเฮ้ยเดี๋ยว ฟาดกับ โต๊ะไม่ได้ครับเราต้องเก็บโต๊ะไว้ใช้กับบันได
Perilous position to be in right now.
Someone call a dentist.
มา ล่อมันก่อน เอาไม่ได้ดีเราต้องเหวี่ยงมันลงมา
He steps foot in the ring again.
ล่อไม่ได้ล่อไม่ได้บางทีมันดื้อครับ เอ ไอ อ่ะเหวี่ยง ไป โอ้โหกว่าจะจัดสถานที่งั้นไปกลางบันไดรอก่อนดีกว่า
This one is headed outside, guys.
เดี๋ยวมันฟื้นตัวไวมา กายกรรมชุดต่อไปจะสูงกว่าเดิม
And he'll leave the ring for this next stretch.
แต่ก็พอให้คนดูได้เสียวสันหลังกันได้บ้าง โฮแกนเอาโดนศอกครับโฮแกนไม่ยอม
Disrupts the attack with an elbow to the gut.
ไม่ยอม ทำอะไรเราเวียงอังเดรทิ้งไว้ตรงนู้น วิ่งเข้ามาเอาหลบ มียึกมียึกม้วนม้วนเอาโหยงัดอัปเปอร์คัต
The wind-up and a supercut.
นี่กระแทก
Attack is ruthless.
And now, guys, this is a very concerning development.
แกจะมา เหวี่ยงมางัดอะไร
Referee needs to examine the situation.
วันนี้มันไม่ใช่วันของแก
This is the result of constant attacks to the torso area.
เอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เลี้ยวผิดเลี้ยวผิด ต้องเล่นงานข้างล่างด
And he heads out of the ring.
ี
No countouts, no worries.
ลากโฮแกนต่อครับยอมไหมรอบนี้ ต้องยอมนะพี่
He is delivering elbow after elbow.
ไปเอ้า มันไกลไปหน่อย โดนกระแทกครับ โฮแกนจับ เหวี่ยงขึ้นมาบนเวทีเหมือนเดิม
Goes under the ropes to get back inside.
เฮ้ย มันไม่ยอมว่ะ
Something's about to go either very wrong or very right.
มันขึ้นมาข้าง บนครับ
Up high.
กระโดดนี่ไหลกระแทกเลย
Tackle.
อืมแปลกแต่จริงลงไปข้างล่างครับ
The apron
เอาทุบไม่โดนโฮแกนขึ้นมาก่อน มาล่อมันมันใกล้ๆก็ได้
To the outside.
This could get wild.
มาดิเอาจับไม่โดนครับ โฮแกนม้วน
There's the arm wringer,
ทิ้งขา
followed by the leg drop.
เล่นงานแขนถีบไม่โดน
And Andre expected that.
มา จับโดน ลากไปรอบนี้ต้องถึงนะ โต๊ะเอ้า
He is delivering elbow after elbow.
กำลังจะถึงโต๊ะแล้วโดนศอก อ่ะโฮแกนจับต่อครับม้วน
Wind up
ม้วน อัปเปอร์คัตอีกรอบหนึ่ง
and a supercut. He's absorbing some tough hits now.
วิ่งเข้าไปกระแทกเฮ้ย เอาจะโคลสไลไม่ทันครับม้วนอีกรอบเฮ้ย
Yes, Hogan really channeled his intensity there.
ติดเสา
Not a moment too late.
โอ้โหโดนอีกรอบถึงกับล้ม โดนรอบแรกไม่ล้มครับ โฮแกนทำอะไรต่อไม่ได้ครับ
And that puts Hogan back.
บล็อกได้ มา กูเอาจนได้อะวันนี้ ไปอยู่ที่โต๊ะ นอน
He's looking to cause some destruction with that table.
มาได้เวลาโชว์กายกรรม
I say bring it on.
อีกชุดครับ ชุดนี้สูงกว่าเดิม
Heading up the ladder.
You gotta wonder what he's thinking here, guys.
I don't know if he is thinking.
พร้อมจะเล่นงานคุณแล้วเอา
You gotta be careful.
ลงดิ
So many things can go wrong up there.
เฮ้ย มันไม่ลงครับ เอาโก โอ้โหดูโหเลย
Climbs back inside.
หลอกให้คนดู ลุ้นเกอร์ไม่ได้อืมจับแบกกันครับ
Uh-oh.
เอ้าโฮ
Shot to the face gets him out of that spot.
แกนดิ้นหลุด ได้ อัดกระแทกข้างหลัง เวียง ทำอะไรพี่ เอาไม้ลวดหนามมาตีไม่โดนครับหลบ
He foiled that attempt.
หลบเฮ้ยติดบันได
And he has free reign to the outside with no countouts to worry about.
มากูจะ ต้องเอาโต๊ะนี่แหละให้ได้ เอาจับไม่โดนอีก
The wind-up
โดนม้วนม้วนอัปเปอร์คัต
and this uppercut.
ล้ม เฮ้ย
Oh, look at this.
headbutt ต่อ อย่าบอกนะว่าจะเก็บโต๊ะ อ่าไม่ไม่ได้ครับมันจะขึ้นเวทีแน่ แต่ติดโต๊ะถีบไม่โดนครับ
Trouble.
มา ขออีกทีนะ เอาไปที่โต๊ะไปที่โต๊ะ แล้วก็นอน
Looking to give as good as he's gotten so far in this matchup.
บันไดไม่ ได้ใช่ไหม
The table is set.
บันไดไม่ได้ไม่เป็นไร
Climbing up top, he's got big plans.
เชือกแล้ว กัน เชือกก็ได้เหมือนกัน
Heaven.
นี่ครับกระโดดสเปลช
Splash from the top.
เล่นงาน
After that, you know things have just kicked up a notch.
คนดูชอบ
Metal to metal right now.
อ่า บันไดล้ม
Re-entering the ring now.
บันไดกรรมการ กรรมการมึงมายืนทำไม
Gets an unintentional shot there.
ไอตัว จิ๋ว อ่าพิงบันไดไปแล้ว
Place is going insane.
The ground beneath my
อ่าลองวิ่งขึ้นดิไม่ได้ครับ คุบกบ
He returns to the ring.
ของแกนขึ้นมาครับกระแทกก่อน
No, that's what a killer instinct looks like.
เอ้า ชนบันไดล้ม รอบนี้เป็นรอบทดลองครับ ทดลองดูว่าจะได้ไหม
He must have something up his sleeve, setting up the ladder here.
มาไม่ต้องมีโต๊ะก็ได้ แต่ว่ามันจะมันจะยอมกระโดดปะวะ เอาเดี๋ยว แล้วมึงลงทำไมวะเนี่ย คนดูโหครับ
Working his way up the ladder now.
ใจแอนจะทำ action อะไรคนดู ไม่ยอมรับ
This is a critical moment.
No, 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 no.
กระโดดถึงครับ อ้าวที่อย่างนี้มึงลง
Holy smokes!
ไม้ฝาเชอร่ามา
The ladder and right on target.
เอาหยิบดิ
Looking for something, anything under the ring.
เอ อ มาครับ
Oh boy,
ไม้เชอร่า
things have escalated here in a hurry.
ทนแดดทนฝนเวียงอัดกระที่กั้นคนดูอีก ที
Beat the barricade.
He's rummaging for some sort of equalizer underneath the ring.
ไม่มีแล้ว ครับ โต๊ะไม่มีแล้ว อืมทุบ
Oh my goodness!
ต่อย
You know, bearing assault on Hogan now.
แล้วก็จับเฮดบัต หัวไหล่
Hulk's just in a disheartening position.
อีกหนึ่งที
Headbutt right to the shoulder. That's using your noggin.
มา
A high red district for Andre.
ขึ้นเชือก ครับ ขึ้นเชือกเล่นงานต่อ
From the top.
กระโดดทิ้งศอกไม่โดน ครับ
That didn't look good at all.
หลบได้โดน ถีบ
Ringside doctors on hand if needed.
ของโฮแกนบล็อกได้ทุกดอก
Tables there.
บล็อกได้ทุกดอกเวียงไปอัดกับบันไดเหล็กฝั่งนู้น บันไดเอะอะล้มเอะอะล้ม เออมาพิงไว้ก่อน กลางรอแล้ว
Look at where that ladder's placed.
แก
Not where I
ขึ้นมาซะดีๆ
See what happens.
He climbs into the ring.
จับฮองโฮแกนลากต่อ วัน นี้เล่นทุก
Oh, man, I'm not liking the look of this.
ดอก เอาขึ้นบันไดไม่ยอมขึ้นครับ เอาขึ้นดิ เอา เฮ้ยไม่ยอมขึ้น ปะโถเอาโดนโคลสไลน์ตกเวทีเลย
Fishing for something beneath the ring.
ไม่ยอมขึ้นครับ บันไดนี่มันใช้ยากเหมือนกันนะ อ่าถือเก้าอี้เข้ามา
And he's taking this to the outside now.
ถือมาทำไมเล่า ลากคอไปเอาหัวไปโขกกับขอบเวที
Gets inside the ring.
เล่นกรรมการแม่ง
Bad aiming there as the ref takes a blow.
โอ้โหคนละไซส์ เหวี่ยงกรรมการทิ้งไปก่อนนี่จะทำอะไรโฮแกน ยัง back kick ได้ครับเมื่อกี้อ่ะลากมา
Oh, no, he's in the line of danger now.
เอาไป โขกไว้ก่อน แล้วก็เคลี้ยงใส่
Lord, that's like hundreds of razor blades
ล้มมาทำไม
projected to your face.
กลับไปอยู่ที่เดิม ไป
Table behind him now, not where you want to be.
เอาไปโขกไว้ที่เดิม บันไดไม่ยอมขึ้นครับอังเดรเดอะไจแอนท์ มันหวาดเสียว มาลองขึ้นฝั่งนี้ได้ไหม
Beginning that all-important climb up the ladder.
จะกระโดดไปหาได้ไหม
Ladder now. No, no,
ไม่ได้เอาได้ครับถีบ เออ
That's it, that's it.
เอาแล้วออกมาทำไม
Unbelievable gamble
มึงออกมาจาก
A
ไม้ฝาเชอร่าทำไม
easily backfired.
โอ้ยโดนศอกครับ
He turns it around.
คนดูตะโกนดีซีซอซัมตลอดเอาโดนจับยกขึ้นสแลมเฮ้ย
Hulk Hogan
วิ่งไปติดบันไดสิครับ
opponent for
เออนี่มันเป็นแผนที่ไม่ได้ตั้งใจ เหวี่ยงเข้าเชือก ไม่ได้
Trigger.
นี่อัดกระแทก
That changed.
นี่สับหัวเลย
Climbing up, guys. Here we go.
จะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยไม่ได้
What he's thinking here, guys.
I don't know what he is thinking.
Highlight reel.
นี่ทุบกรรมการ
God.
ไม่ทำไม่ทำแค่นั้นพอละ
Oh, feel it in this building right now. Ladders are just not for home improvements anymore.
The Giant is leaving no breathing room here.
จับไปต่อ ครับ
Andre's being a dominant force.
เอาจะพิงกับไม้ฝาไม่ทัน
Charbel
Fight his way out.
โดนศอกกระแทก คนดูโหน่าจะโหทั้งคู่แล้วรอบนี้เหวี่ยง reverse โอ้โหทุ่ม ครับ
Into the hip toss.
And Hogan shaking off the effects of this matchup to mount some offense.
ทิ้งศอกรอบที่สอง
And Hogan's got to hulk up.
ยังยัง
Hogan can't let this go.
กระทืบหน้าไม่ยอมพิงครับเอากดเลยเฮ้ย หนึ่งสองนี่ให้นับถึงสอง
Dangerously close to ending it all there.
จับสแลมไม่ได้ครับม้วนกลับผลักไป
And a Giant.
วิ่งเข้าไปปั๊มอ่ะเรามีซูเปอร์ถ้าไม่ตายครับเอาโดนถีบสกัด
A stalemate counters.
เฮ้ยซูเปอร์ถ้าไม่ตายคืออะไรวะอยากรู้อยาก รู้แต่เดี๋ยว
Just to land a big headbutt.
ไม้ฝาเชอร่ามันยังไม่ พังไป
Table behind him now, not where you want to be.
วิ่งเข้าไปเสียบครับเออพัง มาขอดู ซูเปอร์ถ้าไม่ตายหน่อย จับยกขึ้น ทำอะไรพี่เอาโดนศอกครับเฮ้ย นี่กูโดน reverse super ถ้าไม่ตาย
Hulk Hogan getting the crowd riled up right now.
โอ้โห มันยิ่ง กว่า มันยิ่งกว่าการโดน reverse ถ้าไม่ตายธรรมดา
And he's pulled the ring anchor up, looking under there for something.
ไม้ฝายังมีเ อาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือกดิ
He's got a weapon now, and he knows how to use it.
ไม้ฝาเชอร่ายังมีครับโยนใส่ก่อน
Okay, he's re-entering the ring.
มาลุกขึ้น มา
He's reeling, slowly getting up. He is looking to do some serious harm.
อ่าแกะนวมต่อ ลุกขึ้นมามึนยืนมึน วิ่งเข้าไปปั๊มกรรมการไม่ได้ เล่นงาน
Oh, man,
กรรมการนี่
needs to get out of the way.
เราต้องอย่าทำให้ตัวเองว่าง
Back in the ring we go.
ของมันมาแล้วพี่เอาจับยกขึ้นสแลมเฉยเฮ้ย
A slam, we know what comes next.
ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยโอ้โหกดเร็วไปหน่อย
The Hulkster could have this one.
แล้ว กดไหม กดไหม ยังยัง ยังเอาถีบหน้าซ้ำอีกรอบหนึ่งติดตันครับหลบไม่
World do these superstars have anything left at this point?
ได้ ลาก
The arena's thinking the same thing, all eyes are focused on this moment.
กรรมการฟื้น ขึ้นมาพอดีเลยเว้ยเฮ้ย ทำอะไรต่อเสริมแรงอีกทีครับ
Hulkamania running wild.
เอากดเร็วไปเฮ้ย
Andre come back from
อย่าบอกนะว่าหนึ่งไม่ได้กูมีตัว ช่วย
You've gotta be kidding me.
กูมีตัวช่วย
Superstars possess the
โอ้ซูเปอร์ถ้าไม่ตายก็ไม่ได้ใช้
what we just witnessed.
ดันมาใช้ตัวช่วยอีก
Few? How about almost none?
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเกมจะพลิกอีกรอบนึงอะ
And look at Hogan, never in a million years did the Hulkster expect him to kick out after that.
อ่ะลากคอขึ้นมา ทำอะไรเหวี่ยงชนกับบันได
It's absolute pandemonium in here.
โอ้ยเฮ้ย สถานการณ์เริ่มเริ่มมีการ
Because of the willpower these superstars are showing.
พลิกครับ
He's back into the ring.
เอาไม้ลวด หนามมาตีไม่โดน ไม่โดนไม่โดนนี่โอ้โดนจนได้
He's ready to throw out all decorum in this one.
เฮ้ย เอาไงดีวะ มันเริ่มสวนกลับครับวิ่งเข้ามากระแทกโอ้ยกดไม่ทัน ขึ้นเชือกไหม เอาไงต่อ
Taking this match off the mat now.
ขึ้นเชือกครับ โอ้จังหวะ
Stop.
หลบได้นี่
Doesn't pay off.
จังหวะแมตช์ห้าดาวนี่มัน โคตร
You throw your body around, you eventually meet the pavement.
โคตรจะ พลิกง่าย จับยกขึ้น อะตอมิก
Massive atomic drop. And this match will head back to the ring.
อ่ากูไม่ยอม กูไม่ยอมกูต้องโชว์ต่อไปโอ้โหขึ้นไม่ไหวแล้วครับอังเดร อังเดรเดอะไจแอนท์ขึ้นเชื่องช้าเหลือเกิน
Right now.
Is a nerve-wracking situation.
กระโดดถึงมั้วะ
It's a long way down from there, fellas.
ลุกขึ้นมา
Look
กระโดดได้ไหมไม่ได้ครับ
is to get hurt.
มันอยู่ไกลเกินมันไกลขอบเวทีมันไม่ยอมกระโดด
And he goes into the ring.
อ่ะ แล้วก็ขึ้นมาจนได้จังหวะอ้าวแล้วกูไปเล็งกรรมการเฮ้ย
I have to question the sanity of someone who launches themselves into the air like that.
เอา กระแทกไม่โดน ครับ โดนเหวี่ยงอัดกับบันไดอีก อ่ะบล็อกได้ต่อย
Oh, the Giant answers back.
มา หลบไม่ได้บล็อกได้ครับตบ
It's
อยากแลกใช่ไหม อยากแลกช่วง late game ใช่ไหม อืม
Is on, and it's furious.
อ่ะ เอากดผิด
Giving up now is not an option. They have to finish this.
มันบล็อกได้มันสวนได้
So can they go the
ไม่เป็นไรครับเราก็สวนได้เหมือนกัน
treating each other like
โอ้โหมันได้อีกแล้วเอาเลยไปนิด
Great reversal.
And oh man, Andre has been busted open.
มา จับนี่ headbutt เลย นี่คือท่าจบ headbutt ใส่แขน
To the shoulder.
headbutt ใส่แขน
Noggin.
โอ้โห
Uh-oh, look at this.
ตึง ตึงจับยกขึ้น suplex เน้นเน้น
Suplex delivered. He's heading up top, thinking big.
ขึ้นเชือกครับ โฮแกนนอนดีๆ
Taking flight.
นี่ splash
Body splash.
An overbearing assault on Hogan now.
ง่ายๆวันนี้
Hogan's gonna have to dig down deep here.
เราโชว์ อ่ะเรามีซูเปอร์ท่าไม่ตายเลยครับ แต่มาเล่นงานไปก่อน วิ่งเอาไว้อ้ำ
Devastating elbow.
วิ่งเอาไว้เข่าสกัดอีกรอบหนึ่ง
Lights out.
มันกิ้งหลบเราเก็บบันไดก่อน น่าจะไม่ได้ใช้ละนี่เวียงวิธีเก็บบันได
He's looking a little off balance.
วิธีเก็บบันได
Yeah, if the Giant keeps playing that kind of fight,
อ่ะเราไป เรียกกรรมการลุกไม่ใช่ต้องเรียกฮ้อง ดิเออ
it will be a long night.
ขึ้นมา ขึ้นมาไหมเราจะไม่ยอมลงไปเด็ดขาด เดี๋ยวมันพลิกได้ รอครับรอ
He has truly gone to a different zone, you guys.
อ่าขึ้นมาดิ
He is obviously taking way too much pleasure in this right now.
ของมึน นานครับ รอบนี้
Back in the ring now.
อ่าขึ้นมาละ ขึ้นมาแล้วก็เคลี้ยงใส่เลย
Eerily close to taking an eye out.
The Giant is leaving no breathing room here.
ไปดูสิ ซูเปอร์ถ้าไม่ตายมันเป็นยังไง
A dominant force.
มาจับแบกครับ เป็น tombstone
Hoisting him up.
piledriver เรียบร้อย
Pile driver.
นี่แหละ โอ้ โห แล้วมีกองรัว
Nobody's coming back from that.
กดเลย
Makes the cover.
หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับ โอ้โห
Andre the Giant.
ชนะจนได้ครับ อังเดรเดอะไจแอนท์ครับ มาพลิกมาเป็นผู้ชนะได้ ความจริงเกมลงนำอยู่ตั้งแต่แรกแล้วแหละ อ่า แชมป์ WWE Heavyweight ยุคเก่านะครับ โอ้โห แล้วขึ้นเชือก ระวังเชือกขาดนะพี่ นี่แหละครับ จัดให้แล้วนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่แมตช์หน้า อยากให้เล่นอะไรอีกก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ มามีส่วนร่วมกันนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ